สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้าเน็กทนกระแสตีกลับไม่ไหวออกมาพูดแล้วหลังแฮชแท็กน้าเน็กจากประเด็นร้อนในวงการบันเทิงระหว่างทิดไพรวัลย์กับน้าเน็กซึ่งมีประเด็นการลาออกกลางรายการก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองเช่นเดียวกับน้าเน็กที่ได้ออกมาเคลียร์สยบดราม่ารายการนินทาประเทศไทยและขอโทษทิดไพรวัลย์ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นอัปเดตล่าสุดเหมือนกระแสจะเริ่มตีกลับชาวเน็ตบางส่วนไปรุมถล่มทัวร์ลงน้าเน็กแฮชแท็กน้าเน็กพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์อยู่ในขณะนี้และล่าสุดทางด้านน้าเน็กก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าพี่ได้อ่านทุกคอมเมนต์ในทุกช่องทางแล้วฮะคืนนี้คุยกันนะฮะไลฟ์สดหนึ่งทุ่มเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ